โทรศัพท์ เนี่ยเปิดโทรศัพท์ เนี่ยรถ จอดชายนี่เต็มเลยเนี่ยเห็นไหม บอกแล้วมันไม่มีที่จะจอดเนี่ยเห็นไหมที่จอดรถน่ะ
ใช่
รถทั้งนั้นเลยเนี่ย แล้วที่เดินมันจะมีไหมเนี่ย
มีอยู่
มีที่รถแล้วมันจะมีที่เดินดูดิมอเตอร์ไซค์เต็มทางเลย
นี่ไงถึงแล้วเหล็กมากั้นนะถึงว่าถึงเอาเหล็กมากั้น
ข้างล่างมันก็ไม่เต็มหมดเลย
เราก็ทำเอานาเตี้ยจะลงตรงไหนล่ะ
จะลงตรงไหนละเลยมาแล้วอย่างนี้
เอานาเตี้ยลงตรงนี้ก็ได้รถไม่มา
ไม่อะคนเดียวยังให้เดินไปเลยกลัว
มันจะมีอะไรน่ากลัวนักหนา
เบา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  ตรงนี้ตรงทางเลี้ยวดูให้ดีรถมาไหมข้างหลัง
ทางเข้า ทางเข้าเขานั่งได้เหรอ
ได้อยู่แหละแต่มันไกลไงเดินไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราไปโค้งเดี๋ยวเราไปโค้งตรงนู้นมา
แล้วจะไปไหนอีกอะ มีโค้งอีกโอ้โหเนาะ
เออเชื่อหัวไอ้เรื่องเถอะ
ก็ถอยตูดเข้าไปเลยหน้ามัน ขึ้นเข้านะเกียร์อะไร
นั่นน่ะเห็นป่ะไม่มีที่ให้เราน่ะ มันเข้าทางนี้
ดูให้ดีนะทางลึกหรือเปล่า
นี่ไง ก็เขาส่งให้เราทางนี้
ก็รู้แล้วว่าทางมันลึก
จะลึกจะเล็กจะน้อยเดี๋ยว เข้าได้อยู่ ทางไหนดีล่ะ
นี่หรือเปล่าเนี่ย เอาตูดเข้าเนี่ย
เอาตูดเข้าเหรอ
เออออกมันจะได้ง่ายไม่ต้องถอยแต่รถไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวรถมาเยอะก็ ออกยากถอยยาก ตูดเข้าดีกว่า
โอ้โหเด็กแนวด้วยนะเนี่ย
ไฟมันยัดเข้า
กลางค่ำกลางคืน ไอ้เตี้ยดูหลังให้ดีนะ
ไป
ตรงได้ยัง
ได้ละ
ตรงนะ
ต้นไม้แล้วกันฝั่งนู้นน่ะ ดูต้นไม้ฝั่งนู้นฝั่งนี้ห่าง
พ้นอยู่พ้นอยู่ พ้นยัง
พ้นน่ะทางนี้มันห่าง
ทางนี้มันห่างก็ใช่อยู่
ทางนู้นน่ะต้นไม้น่ะดูดี
ดูดิ มันจะขึ้นไปได้หรือเปล่า เหมือนเราเข้าทางนี้แล้ว
เข้าตรงนี้นะเดี๋ยวเราเดินขึ้นมา
นาเตี้ยต้องลงไปดูข้างหลังอะไรหน่อยดิ นาเตี้ยลงไปดูข้างหลังอะไรหน่อย
เดี๋ยว